เป็นเมนูที่ยอดนิยมนะครับ แต่เช่นอันนี้คือเป็นเมนู
餅にほん、エビにほん、すいません、ビース、
คาโบจะ
かぼちゃ、あ。
ตอนนี้บิรุซังก็อยู่ที่สถานีโอซาก้าอาชินโอซาก้า เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินในสถานีก่อนกลับโตเกียวกัน อาหารที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งในโอซาก้าก็คือ Kushikatsu ก็คือเสียบไม้ทอดนั่นเอง เราก็จะไปหา Kushikatsu กินกัน ร้านที่เราจะไปกินก็คือร้านนี้เลย เบอร์สิบแปด ตรงนี้ แล้วก็รูนี้ เออ นี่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  เดินไปตรงนี้เลย ในสถานีชินโอซาก้า ร้านนี้เลยนี่คิวยาวมากๆ คิวยาวมากๆยาวแต่อันนี้ก็เป็นเมนูที่ยอดนิยมนะครับ แต่เช่นอันนี้คือเป็นเมนูแปดไม้ ก็จะมี อ่า Kushikatsu สามไม้ นี่ก็เป็นเนื้อสามไม้ แล้วก็มีคิสึมีเวียนนาก็คือเป็นไส้กรอก แล้วก็มีหมูสองไม้ มีแอสปารากัสหนึ่งไม้ หรือว่าจะเป็นอันนี้แบบสิบไม้ สิบไม้ที่เพิ่มมาจะเป็นกุ้ง แล้วก็มีอ่ามีไข่นกกระทา แล้วก็รอคิวมาประมาณ สี่สิบห้า นาทีได้ไหมอ่ะครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที อันนี้คือเป็นบรรยากาศภายในร้าน ต่อไปก็จะเป็นคิวของเรา อ่ะเราเข้ามานั่งในร้านแล้วเขาก็จะมีเมนูให้เราสั่งเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้ แท็บเล็ตสีอาจจะเพี้ยนๆไปสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันเกิดจากการหักเหของแสงอะไรสักอย่างนึงแหละ อ่า อันนี้ก็จะมีเป็น food and drink อ่า ก็จะมีเป็นเมนูภาษาอังกฤษเช่นนี้ speed เมนู อ่ะ ก็ดูดูเองมีอะไร แต่สีเน่ามากอ่ะในในจออ่ะ ของจริงสีไม่เน่าขนาดนี้นะ นี่เป็นผัก อ่าดูเซตเมนูดิ อ่า อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายในร้าน ก็จะมีเป็นข้อๆให้เรานั่งอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มาสั่งในข้อของเรา อันนี้คือข้อของเรา
ทำอะไรไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นแล้ว
ถ้าเกิดสมมุติใคร อ่า ไม่รู้จะทำอะไรจะสั่งไงดี อ่ะสั่งเป็นเซตก็ได้ คือเขาก็จะแจงเป็นเซตให้เรา นี่มีเซตหลายๆเซต เลือกเอาว่าจะเอาเซตแบบไหน ก็จะ
กี่ไม้กี่ไม้
กระจัดการว่า เออฉันจะกินอะไรดีนะอะไรดีนะ อ่ะ จัดมาให้ฉันละกัน อันเนี้ย อ่ะ เออ ร้านนี้แปลกมากเลยอ่ะ เอ่อ ภาษา เมนูภาษาญี่ปุ่นกับเมนูภาษาอังกฤษนะ ความแตกต่างก็คือว่าเมนูภาษาญี่ปุ่นอ่ะจะมีของให้เลือกเยอะกว่าเมนูภาษาอังกฤษ เมนูแปลกๆ
เหมือนแปลไม่หมด
เออ เมนูแปลกๆอาจจะอยู่ในภาษาญี่ปุ่น ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะสั่งแบบเมนูแปลกๆ ให้เข้ามาภาษาญี่ปุ่น มีภาพให้เห็น แล้วก็สามารถกดเลือกได้ อย่าไปภาษาอังกฤษ เพราะภาษาอังกฤษเมนูน้อย อ่ะอธิบายเครื่องปรุงบนโต๊ะนะก็จะมีเป็นอ่ะมาจิ้มฟันพริกป่นแล้วก็เกลือปกติ
พริกอันนั้นอะไร
แล้วก็จะเป็น
พริกไทย
พริกไทยใช่ไงแล้วก็พริกป่นแล้วก็เกลือแล้วอันนี้จะเป็นซอสนะเป็นเป็นซอสสำหรับราดใน อ่าราดไอ้ตัวตัวของทอดอ่ะจริงๆสมัยก่อนอ่ะเขาจะมีเป็น เป็นเหมือนเป็นเป็นกระบอกให้ทอด
ไม่มีฮะ เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
กับ เป็นกระบอกให้ชุบอ่ะเออเป็นเป็นเป็นเนี่ยเป็นเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ยเป็นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเนี้ยแล้วก็ให้ชุบ แต่ว่ามันจะมีแขกบางคนที่ชุบไปแล้วแล้วก็กัดแล้วก็เอาไปชุบอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าเปิดน้ำลายคนอื่นเข้าไปเขาก็เลยเปลี่ยนจากไอ้ชุบเมื่อกี้ให้เป็นราดซอสอย่างนี้เองแล้วกัน
คิดว่าโควิด ตั้งแต่โควิดเปลี่ยน
เออหรืออาจจะแบบโควิดด้วยไง อ่ะตอนนี้ก็จะมี มีของมาให้เราละนี่เลย
ラーメン変ちょっとボタンお願いします。
อ่ะ แล้วก็กดปุ่มนี้ รถเชียงเสร็จก็จะ
説明いたしますね。
ให้
はい、こちらはチーズ、ウインナー、モチにほん、エビにほん、うずらとアスパラです。
ให้
こちらは Kushikatsu、かぼちゃ、あ、こちらはキースです。すいません。キース、
คาโบจะ
かぼちゃ、アスパラ、
ไอ
Kushikatsu、ささみガリックにほん、イカとタコです。
อ่ะให้
どうぞ。
อ่ะวิธีการกินนะจ๊ะเราก็ ราดอันนี้เลยนี่นี่ราดซอสไปอ่ะสมมติเรากินอันนี้ก่อนอันนี้คือคิดว่าน่าจะเป็นซาซามินะ น่าจะเป็นซาซามิอ่ะแล้วก็ ราดซอสไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็กินหนึ่งสองสาม อืม มันไม่ใช่ปลาซาซามิแหละมันคือปลา อ่าคิสึปลาขาวนั่นเอง เลิศมาก อืมเลิศ เราก็กินตามด้วย กะหล่ำปี เลิศจริงๆ อ่ะตายละเขามีจานรองให้เราก็นึกว่าอ่ะ จิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มลงไปในถาดนี้เลยเปล่ามันมีจานให้เราเอาน้ำจิ้มมาเทในถาดนี้ นี่เราก็ราดน้ำจิ้มไปอันนี้คือจะกินเป็นกุ้งนะจ๊ะนี่ก็ราดไปเลย
ที่กินที่ยังกินนี่ดิไอ้ Kushikatsu ของอันนี้เขา
ไปนะ
Kushikatsu
Kushikatsu
อ่าอันนี้อ่ะ
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกินกุ้งก่อนหนึ่งสองสามกุ้งจ๋า อืม รสมาก กุ้งตัวใหญ่อ่ะ
ธรรมชาติ
กุ้งรสมาก แล้วอันเนี้ย ไม้ละร้อยยี่สิบนะยกเว้นกุ้งไม้ละสองร้อยสี่สิบเยน นอกนั้นร้อยยี่สิบเยนหมดทุกอย่างเลย แล้วเวลากินเสร็จแล้วเนี่ยไม้มันจะเหลืออย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมี กระบอกไม้ไผ่เนี่ยให้เราเอาไม้ไปเสียบอันนี้คือเป็น ที่ทิ้งไม้สำหรับกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยอันนี้คือ Kushikatsu ก็คือเป็นเนื้อ ชุบแป้งทอดนั่นเอง เดี๋ยวลองชิมเนื้อชุบแป้งทอดสินี่เนื้อ อืมก็นุ่มดีนะเจ๊ ไม่เหนียวนะไม่เหนียว อืม
ครั้งที่แล้วกินว่าเกี่ยวนะ
ตอนนั้นเจ๊อาจจะแบบกินแล้วแบบเขาทอดนานไปหรือเปล่าเลยเหนียว อันนี้ไม่เหนียวอันนี้ร่วน อืมร่วนได้ อืม ต่อไปก็เป็น ฟักทองหรือว่าคาโบจะนั่นเอง อืม ต่อไปก็เป็นโมจินั่นเอง
มันแปลกๆนะโมจิแต่มันก็ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแปลกแต่มันแค่แปลก
อร่อยอร่อยมันยืดดี ส่วนอันนี้เขาหลอกเราว่ามันคือเป็นเวียนนาไส้กรอกเยอรมัน <laughs> ดูแล้วมันคือไส้กรอกญี่ปุ่นที่ทำในเบนโตะนั่นเอง อันนี้ก็คือปลาหมึกนั่นเอง อืมปลาหมึกเลิศอ่ะเราก็กินกันไปที่เรียบร้อยแล้ว บิวสั่งก็ล่อไปประมาณ สิบไม้หรือสิบเอ็ดไม้ประมาณนั้นแหละ เออก็ไม้ละหนึ่งร้อยยี่สิบเยน แล้วก็มีอยู่ไม้หนึ่งสองร้อยสี่สิบเยนนะครับ ก็ประมาณเท่านี้ อ่ะชื่อมงชิเตไนเดี๋ยว คืออันเนี้ย กินได้ก็อย่ากินเยอะเพราะว่ามันเป็นของที่อ้วนมาชุบแป้งแล้วก็เอาไปทอดอีกนะมันก็ทุ่มๆอีก กินเพื่อให้รู้ว่าเออแล้วก็มากินอย่ากินบ่อยเพราะเดี๋ยวจะอ้วนใช่ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงลดน้ำหนักเพราะเดี๋ยวปลายปีจะมีทริปใหญ่มากที่แบบกินไม่อั้นเลย หลายวันมาก ก็เลยต้องลดน้ำหนักเพื่อการไปทริปนั้นโดยเฉพาะ พิสูจน์ได้โดยดูจากนี่เลย อันนี้คือน้ำมันที่แบบว่า มันหยดลงมาแล้วเห็นไหม มันเริ่มแข็งแล้วเห็นปะ เนี่ย มันเริ่มแข็งละ เนี่ยคือน้ำมันทั้งนั้น คือกินได้แต่อย่าเยอะ